นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาตี+5แล้วครับ จะติดตัวเนี่ย โอ้โห เสียว เอาเลย มา ทำใจไว้แล้ว ติดเถอะ ขอเหอะ ติดเถอะ เสียวเสียว โอ้ เดี๋ยวผมให้มันไปเรื่อยๆกัน เสียวอยู่ โอ้โห สี่ครั้งแล้ว สี่ครั้งแล้ว ห้าครั้ง เดี๋ยวผมจะนับ7ครั้ง 6ครั้ง โอ้ 7ครั้ง ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ จะอยู่หรือไม่อยู่ครับ จะอยู่หรือไม่อยู่ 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 อยู่เธอ อยู่ต่อ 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 อยู่ต่อดิ อยู่ต่อ เย็ดเป็ด เย็ดเป็ด อยู่ต่อเว้ย เย็ดเป็ด เย็ดเป็ด โอ้โห เย็ดเป็ด